สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ นะ อยู่ในแอป หมากรุกเขมรนะครับ มาลงสักตาหนึ่ง <coughs> นะครับการสูตรเม็ดสไตล์เขมรนะครับ ที่ฝั่งเดินทรงม้าเทียมนะครับ ผมเดินม้ายงขวา นี่ครับ หมากรุกเขมรสูตรขุนกันได้ครับ ม้าเทียมคนในปุ่น นอกในชัยยาครับ <laughs> กิน น่าจะกินเบี้ยไหมครับ นี่ตัวยังเป็นปัญหาอยู่ก็ไม่ เหมือนเป็นแท่นหมากเขาอะไรอย่างนั้นเหรอ ไป ถ้าโคนอยู่ตรงนี้เราต้อง มันก็ได้ไหมครับ ได้ ทิมเบี้ยสกัดนะครับ ก็แทงสูงมามันไงเหรอ กินไหมครับ เรือเข้ามาผมว่าทำอะไรไม่ได้ มาครับ นี่ครับ ตำราเขมร <laughs> นี่เดี๋ยวเม็ดไล่ โคนกับนี่แทงสูงเลย ถึงฐานเบี้ยสูงเรามันจะดูไม่ค่อยดีนะครับ มันจะมีต่อ นี้อะไรเอ่ย อะไรแล้วกัน มากดขุน มีแต้มนี้เลย แต่เม็ดผูก เดี๋ยว ได้ๆคือเอาขุนลงได้ไหมนะ <laughs> ถ้าขุนลงนี่ แลก2เบี้ยเลยนะเดี๋ยว น่าจะต้องเอาเรือมาก่อน อะไรเอ่ยแต้มนี้ ไม่รู้ครับยินครับ กินด้วยอะไร เม็ดมา ใช้เม็ดกินเอ้ยแต่เม็ดมันคุ้มอันนี้อยู่เม็ดกินไม่ได้ โอ้ มาเป็นชุดเลยอะพี่ <laughs> พี่เอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเม็ดกิน ม้ากินม้าเรากินตอบ โคนเขากินโอ้โห ว่าลงขุน ไหม ไม่รู้แหละครับ <laughs> ต้องลอง นะหมากรุกเขมรเขาให้เวลา30นาทีนะผมคิดแป๊บเดียว <laughs> คำถามคือใช้อะไรกิน น่าต้องโคนไหม หรือม้า ม้ากินน่าสนใจม้ากิน จะไปค่อม เรือจุดตำแหน่งนี้ ครับ แล้วก็กินเม็ดมาเพลินๆก็นี่เลยค่อมเลยอ่ะ เขาทำอะไรวะ อ๋อเขาจะค่อมเหมือนกัน นี่เราก็จับคืนได้ไหม เรือจับ มันจับคืนเลย ลุกไม่ได้ไม่มีแต้มศอกอะไรใช่ไหม <laughs> เอาแย่ละ <laughs> มีเว้ยเอาแย่ละ <laughs> ไม่ได้ดูโอ้ อ่ะ ศอกคืน เปี้ยไป เอากินตำแหน่งนี้ผมกินนี่ ถ้าเขา <coughs> เรือถ้าเขาโคนกินตำแหน่งนี้ผมก็ กินต่อ นี่ ยังได้อยู่ครับ เบนตาซิน ยัง <laughs> ไม่เข้าแต่โคนตัวนี้ผมว่าถ้าแลกไปอย่างงี้ยังไงตัวนี้ก็ตายโคนตัวนี้ <coughs> มันจะเสียเม็ดนิดหน่อย แต่ใดคือเขาต้องแลกครับ เขาก็กินเม็ด แล้วผมก็กินโคนซะถ้าเขาโคนไหลเดี๋ยวไงเสียอยู่แล้วเขาน่าจะไปกินเม็ดนะฮะ ผมก็กินก่อนไหมใดๆตัวนั้นมันตายอยู่แล้วไหมใช่ไหมครับ ผมกินแล้วกันเดี๋ยวเบี้ยนั้นก็ตามมา แต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหงายนะเนี่ย ถ้าเขาดันเบี้ยมามันขุนขึ้น รับตรงนี้ เดี๋ยวเขาน่าจะผูกไม่ทันไอ้เบี้ยตัวนี้ยังไงก็เสียผมว่า ม้า2โคน1ม้าจัดตัดม้าโคนตัดโคน โคน โคนสู้เบี้ยไม่ใช่ก็มันมีเบี้ยอยู่แล้วอ๋อแปลว่าเราเป็นต่อโคนตัวหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เขากินอะไรไปหรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้เขากินอะไรหรือเปล่าท่านผู้ชม ผมไม่ได้ดูอะ ไม่มั้งเขาไม่ได้กินเลยใช่ไหม <laughs> คอมนี่เลยใช่ไหม ไม่มีอะไรมั้ง เอาแรกออกเลย เขามาหงายเดี๋ยวจับ เขาลุกเดี๋ยวขึ้นได้ไหมขึ้นไปจับเนี่ย อ๋อมาจับโคนเว้ย โคนลง เขาคงไม่เอาม้าตัดโคนหรอกมั้ง ใช่ไหม โอ้ขึ้นไม่ได้ด้วย เอาละรู้สึกทำแม่งม้าสองตัวนี้มันดูแรงๆเว้ย จะโดนอะไรเปล่าวะ <laughs> ไอ้เบี้ยนี่เขาจะได้หงาย ถ้าหงายผมจับนี่ จับนี่ได้ไหม คอมนี่เลยได้ไหม เขาไม่มีตาอะไรใช่ไหม ใช่ไหมเอ่ย โอ้ อ๋อเขาก็แลกกับม้าตัวนั้นใช่ไหม ไม่มีอะไรก็ไม่ไปอยู่ตาลุกเขาก็พอ ไม่ไปหลบตาลุกเขาอะ ก็โอเคละ ก็แลกกัน แต่มันไม่อันนี้เดี๋ยวจับกินเบี้ยตัวนี้ก็ได้ เขาไปเอาเบี้ยตัวนั้นต่อ คุณเอาเบี้ยตัวนั้นไหมครับผมจะเอา อีกตัวหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวก่อน หาแต้มศอกสิโอ้กักม้าไม่ได้ นึกว่าจะกักบริเวณม้าเขาได้หน่อย <laughs> อาจจะเสมอครับ มือหมากกัมพูชาคนนี้ มาหงายก่อน น่าจะปิดตรงนี้เนาะ มาแล้วกันอยู่ กองกำลังหนาแน่นครับ <laughs> ลงไปผูกเบี้ย ดูโคนลงมานี่ ตัดไหม <coughs> เขาน่าจะตัดนะครับโคน ได้เล่นปลายกระดานไว้ลูกจนนะ ถ้าเขาตัดได้น่าจะเสมอ โคนมาตัดไม้ตัวหนึ่งจบ <laughs> เสมอ กินนะ กินไป ไล่ ค่อมเลย <laughs> ค่อมเลยแต่มาร์คคู่เขาม้าตัดโคนยังไงก็เสมอ เสมอนะ ม้าคู่เม็ด ไม่ใช่สุดยอดเซียนหนูว่ายังไงก็ <laughs> ไล่ไม่จนหรอก <laughs> มันยาก อ้าว เฮ้ยเขาไม่กินเว้ย อุ้ยขาด <laughs> ตาขาดอ้าวเสมอแหละ <laughs> ไม่ได้ดู เขาไม่กินนะฮะ ด้วยสาเหตุบางอย่าง ดูหาตาลูกคาดมั่งดีกว่าคาดกินม้าอะไรเงี้ย <laughs> อ้าวสอดไส้คาราเมลมา <laughs> ลุก อ้าวลุก ไปละเบี้ยไง หมด เอาลุกอีกรอบ เหมือนเขาชอบไปทำทีเนาะ <laughs> เอา เอาไงดีครับเนี่ย เอา โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว นับ40 กติกาเขมร ได้อยู่มั้ง คงจนแหละ <laughs> เขาพยายามลงไปหลังโคนนะครับ เดี๋ยววิทย์เขากลับขึ้นมาหน้าโคน ลงนี่ เอาไม่ใช่ มันจะจนไหมเนาะวันนี้ <coughs> ก็ลงเขาลง นี่ก็วิ่งแข่งแล้ว ขึ้นไปนู่น ไป ตามไป เอาลงผมก็ขึ้น ประกบนี่ไม่ได้ม้าปิด เขาก็มานี่เด้งมานี่ ก็ม้าปิด เขาขึ้น ผมก็ขึ้นต่อ เขาก็ไหลมานี่ ผมก็ไปปิดนี่ มาฮะ บล็อก บล็อกหมด บล็อก เขาก็ไหลนี่ ผมก็ปิด ได้ไหม ได้แหละ <laughs> แย่ละ มันเกินมาช่องหนึ่งอะ <laughs> ได้แหละมั้ง เขาลงมานี่ ผมก็ปิดนี่ เขาขึ้นมานี่ ผมก็ปิดนี่ โอเค รับทราบ ไม่พลาดเลยเนาะ เขาก็เข้ามานี่เนาะ ผมก็ม้าลง เขาขึ้น เรียบร้อย <coughs> ใกล้ละ ใกล้ละ กักบริเวณได้ไหม เดี๋ยวผมปิดนี่แล้วค่อย โอ้ยทีไม่ได้เว้ย <laughs> ทำทีไม่ได้เว้ยผิด ทำผิด เดี๋ยว อย่าเพิ่งนับสักหมดนะ <laughs> ใจเย็นนะใจเย็นนะ อย่าเพิ่งนับหมดนะ แป๊บนึง ไล่ไม่เป็น <laughs> ไล่ไม่เป็นขอเวลาหน่อย ได้แล้วได้เอา นี่ เข้ามานี่แล้วก็จน ไป ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับคลิปนี้สวัสดีครับ